นี่ทุกคนจ๋า เดี๋ยวให้ดูนะ เอ้ยจ้ะ เรา
อืม
แล้วเข้าก่อนที่ว่า cancel ไปก็คือมาที่เนี่ยนะ ก็คือแบบนี้เลย
อืมใช่ครับ
ถึงว่า ฝนตกมากก็ โอเค อันตรายเนาะ
อืม
แค่ฝนนิดเดียวยัง รถคว่ำรถหงาย
อืม
อืม
<coughs>
เฮ้ยลืมไปโอ้เราไม่ทันละ
อะไรอะ
ถ้าเราไปไวอ่ะเราจะไปดูพญานาคได้ไง
อ๋อ
อืม
อยากเข้าไปเหรอ
เผลอๆอืม4 โมงแล้วไม่ทัน
ถ้ามา เออไม่ทันเข้าไปเดี๋ยวมันมืด
อืม
ไม่เป็นไรจะมาเมื่อไหร่ก็มา
มันเหนื่อยอ่ะ
มันเดินเข้าป่าไปประมาณกิโลนึงอะเขาเช็คแล้ว
อืม
ไม่เหมาะถ้าจะมาคือต้องเข้า
รถยนต์เถอะ
ไม่ถ้าจะมาคือต้องเข้าไปแต่เช้าเออ
อืม
เดี๋ยวก็ไปหาที่นั่งชิล
อืม
<chuckles> ถ้าอย่างนั้นนะได้เหมือนมาแบบ
แม่โลเดียวเธอเดินออกกำลังกาย
มันเป็นโลเดียวในป่าไง <chuckles> แล้วก็เหยียบโคลนเหยียบอะไรด้วยมันถึงมันมีรองเท้าบูทให้เช่าด้วยนะเขาดูแล้วเออมันมีรองเท้าบูท้ให้เช่าด้วย
อืม เหรอ โอ มีอาชีพเลยสร้างอาชีพเลยทีเดียว
เออให้รองเท้าเช่ารองเท้าบูทเข้าไป20
พ่อปู่
บาทอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนแบบใส่รองเท้าสวยมาอะไรอย่างเงี้ย
พ่อปู่สร้างอาชีพเลยทีเดียว
แต่รองเท้าเรา
ไม่เอาอันนี้เปิดนะไม่อยาก
แต่รองเท้าเราอะได้รองเท้าเราบูทอยู่แล้ว
โหเสียดายดิเช็ดตายเลยเออ
แต่ตอนล้างเออ <chuckles> ต้องไปล้างไปเช็ดเอา
นะนะนะ สวัสดีค่ะ นี่ เห็นบ้างสายรุ้ง เราอยู่วัดผาซ่อนแก้ว วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลย ยืดก่อนยืดก่อน อืม มาเห็นลุงเปล่า ใครจะเป็น top fan นะ นี่อะไรเขาเป็นอะไรอ๋อเขาเป็นที่ถ่ายรูป นี่หลังวัด ทุกคน ตอนแรกเราจะกินพิซซ่าแต่ตอนนี้เรากินอะไรไม่รู้กินไปกินมากินไปเรื่อยๆแล้วทุกคน ดูวัดเขาก่อน อ่ะนี่ สายรุ้งเขาเถิบมาทางนี้แล้วนะ อืม อิ่มอ่ะ ไปเดี๋ยวเรา เตรียมกลับกัน เราไม่ทานแล้ว นี่ค่ะ นี่บ้านอยู่วัดผาซ่อนแก้วเห็นปะแต่ไม่ได้เข้าไปนะ คนเยอะ วันนี้ก็มาทริปนะคะกับ ไทอัมพิษณุโลกนะคะ มากับคุณชายคนนี้คนเดิมของเรา นะคะ เฮ้ยคุณชายเป็นไง สนุกไหม
ดีครับสนุกครับ
อืม ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่า คุณเพิ่มศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหยุดยาว3 วันไปไหนกันบ้างครับ
มาแป๊บๆอยากให้แบบอากาศดี อากาศดีเลย
ใช่หายใจชุ่มปอดเลยอุ้ยตอนนี้ลุงขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
อืม เออ มันเหมือนแบบเป็นสะพานสายรุ้ง
เออ
นู่นนู่นนู่นสวย มา นี่ อยู่เขาค้อนะคะ เขาเอยเขาค้อ คนอยู่ทะเลก็อยากเที่ยวเขาค้อ นี่ก็อยากไปเที่ยวทะเล แต่ไปแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปนอน อยู่ในห้อง <chuckles> นอนเปื่อยอยู่ในห้อง
ทะเลร้อน <laughs>
เออ แล้วที่จริงๆอ่ะจะกลับเลย จะพาไปดูไฮไลท์ที่เขาเจออะไรใหม่นะพี่ชายที่มาเขาค้ออะ
อ๋อ อ๋อหินรูปงูอืม
เห็นรูปพญานาคทุกคน
รูปงูเหมือนพญานาค
แต่ คุณชายเขาไปจอดถ่ายรูปตรงจุดชมวิวค่ะ ตรงเขาค้อ แล้วปรากฏว่าเธอรอนานมาก รอพี่ฮาร์เลย์4คัน พี่ฮาร์เลย์4คันถ่ายอยู่เกือบ20นาที ยืนรอฉ่ำถ่ายตัวเองไปฉ่ำ แต่ว่าทุกเข้าใจ ทุกคนต้องการรูปสวยนะ ช่องอะไรนะ ออโต้ทีวี
อ่าออโตไบทีวี
ออโต้ไบทีวี สวัสดีเจ๊คนสวย สวัสดีค่ะ คุณสุพร เออ เสื้อเสียงสองโอ้นี่นี่นี่ลุงมานี่แล้วเธอ หน้าหยาหน่อยนะ เพราะว่าไปออกทริปมา หน้าหยานิดนึง คือเมื่อเช้าหน้าฉ่ำมาก ทุกวันนี้ทาครีม6ขั้นตอนคุณจ๋า ไม่บอกไปหาเอาเอง <chuckles> นี่จะทำอะไรมาสวยป่ะพวกเธอสวยป่ะ จะเป็นสาวเล็บเจลนะ เออ สวัสดีครับพี่คนสวยนี่อย่างนี้เลย ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ต้องพิมพ์อย่างนี้นะคะ คุณกฤษณะนะคะ โอ้ยคุณกฤษณะสุดหล่อสวัสดีค่ะอ่านถูกปะ ภาษาไทยก็ตกภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งโอ้ชีวิต นะคะ วันนี้มากับไทอัมนะคะ สนุกสนาน โอ้เขาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเธอเขาไม่ปูเสื่อเขาให้นั่งเก้าอี้นะคะเขาเลี้ยงดูอย่างดี คือชีวิตนี่นะ ใส่เสื้อไทอัม ใส่โม่งของ Royal Enfield ถุงมือ Royal Enfield เสร็จปุ๊บขับ BM <laughs> ฉันไปหมดค่ะ แล้วจริงๆทางก็ขอบคุณไทอัมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้เราติดสอยห้อยตามมา ถูกครับเห็นไหม ถูกต้องแน่นอน จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณคาวาซากิพิษณุโลกนะคะคาวาซากิ SP Big Bike ใช่ไหมพูดถูกปะ
อืม
เขาจะมี SP Big Bike พิษณุโลกนี่เนาะ เขาก็ชวนเราไป one day trip ค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปนะ เพราะว่าคุณชายติดขายเจนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คลิปเยอะมากทุกคน ล่าสุดนะคะ คลิปงานแต่งงานเพื่อนนะคะ <chuckles> ตัดอยู่7 เดือน เธอ คุณตาต้าสวัสดีค่ะ ตัดอยู่7 เดือนจนตอนนี้เพื่อนท้อง5 เดือนละเพิ่งตัดเสร็จ <chuckles> เออ ถ้าคลิปรีวิวกินเนี่ยก็จะตัดง่าย นี่ไปเดี๋ยวก่อนไปนะให้ดู <clears throat> พวกเธอ นี่ ร้านนี้นะอร่อย ไม่แพง ที่นั่งดี ตอนแรกขัดเคืองใจ โอ้ยมีแอร์ นั่งก่อน ใจเย็นต้องนั่งก่อน ต้องยืนนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ เดี๋ยวเธอจะเย็นเองนะคะ นี่ ร้านนั้นเป็น พิซซ่าป้าป้าพิซซ่าอร่อยอยู่ ตอนแรกอะใจว่าจะกินพิซซ่า ไม่รู้ ไม่มีที่จอด <chuckles> ไม่มีที่จอดรถก็เลยมาจอดร้านนี้ก็กินเลย กินไปเรื่อยๆ จับๆแจ๊บๆ จุ๊บๆจิ๊บๆ นั่นแหละ จบ ไม่จบสักทีแล้วกินไปเรื่อยๆ อันนี้นะคะ เห็นปะทุกคนเห็นปะ นี่ภาพ อุ๊ย สวยเนาะ เหมือนรูปวาดเลยเนาะ นี่คุณตาต้าดูซิเหมือนรูปวาดเลยเนาะ เธออย่าชี้นิ้ว มันไม่โฟกัส เนี่ย ชอบต้นสน2ต้นนี้มากเลย เหมือนรูปวาดเลยอะ นี่ เห็นปะ สวยไหม สวยเนาะ นะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่ได้ใส่ไมค์นะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหม พามาวัดผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวแป๊บนึงจะกลับละ เพราะว่า เดี๋ยวต้องพา ผู้ใหญ่นะไปซื้อของ เตรียมทำขนมเจ ใครอยู่พิษณุโลกนะคะ ไปอุดหนุนคุณชายเขาหน่อย นะคะ อากาศดี กี่องศา มันบอกไหมเนี่ยกี่องศา หน้าจอนี้ต้องเปลี่ยน นี่มันต้องหน้าจอนี้ หน้าจอนี้จะบอกกี่องศา ประมาณ 25 องศา ประมาณ 25 องศานะคะ นี่ ปิดทองหลังพระนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ร้าน อะไรนะ อันนั้นก็น่ากินเหมือนเดิม ร้านขนมจีนก็น่ากินเหมือนเดิม นะ แต่ว่าวันนี้ก็คือ ไปได้ร้าน ขนมจีนตรงทางจุดชมวิวเขาค้อ <chuckles> ทอดไข่เจียวครึ่งชั่วโมง ฉันอยากจะเมา อย่าโกรธกันนะ ก็มันเรื่องจริงอะเธอ เขาทอดไข่เจียว ไข่เจียวอะไรนะ เธอเขาทอดไข่เจียวเห็ดหอมอะ ครึ่งชั่วโมงสาว จะแบบ เราสั่งของกินง่ายมาก <chuckles> คือเราไม่ได้อยากรีบแต่ว่ามันด้วยเวลามันต้องเร่งไง เพราะว่าเรามากันเป็นทีมเนาะ เราก็เจอข้าวไข่เจียว ราคาปกติ 90 แต่จานใหญ่อยู่ แต่เขาทอดครึ่งชั่วโมง แบบโอ้ ปวดหัวเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเรามากัน2คนจะไม่ว่าสักคำเลย เรามากับเขาไง ถ้าใครอยากเห็นรูปนะ เดี๋ยว ตัดคลิปให้ดูนะคะ เผื่อจะแบบว่า เอ้ย จะออกรถกับเจ้าไหนดี อะไรอย่างเงี้ย เรามีบัดเจ็ต เราจะออกรถกับเจ้าไหนดี เราจะเอา ยังไงดี เออ เขาดูแลดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แต่บอกเลยนะว่าถ้าอยากออกที่พิษณุโลกนะ ศูนย์ หรือถ้าจะไปดูรุ่นรถว่าจะตัดสินใจเอารุ่นไหนไปดูช่องไหนคะคุณชาย
ช่องซิ่งกับชายครับ
<chuckles> ช่องซิ่งกับชายนะ ถ้าอยากดูยี่ห้อ ถ้าอยากรู้ว่ารุ่นไหนมันเหมาะกับคุณ อะไรอย่างเงี้ย ว่า เอ้ย บางทีมันต้องดูเนาะ บอดี้เรา นอกจากเงินแล้ว พูดกันตรงพวกเธอ นอกจากเงินแล้วก็ต้องดูบอดี้ ดูว่าเราจะใช้งานแบบไหน ดูว่าเรามีแฟนมีสายซ้อนหรือเปล่า หรือว่าเราจะขับเก๋ๆอยู่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะคะ แต่ถ้าแบบเอาฟีลลิ่งคนซ้อน ฟีลลิ่งแม่บ้านก็ดูช่องนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ แต่ว่า Triumph เธอวันนี้เขาพามาเลิศมาก Royal Enfield ก็เลิศนะคะ จริงๆ Honda อะไรก็เลิศหมด คือเคยไปแล้วด้วยนะ Honda Big Wing นะพี่เนาะ
อืม
เธอบอกเธอไม่กินน่ะ เธอบอกเธอไม่กิน
พูดเรื่องอะไรล่ะครับ
ไอ้อ้วน อุดหนุนอุดหนุน อุดหนุนอันนี้ให้พ่อหนึ่ง คนทำเขายืนมองอยู่เขาอยากให้เรากิน <coughs> อุดหนุนอุดหนุน เค้กกล้วยหอมมันก็เหมือนบราวนี่อะเธอมันก็ทำไม่ยากนะคะ เอาละทุกคนจ๋าเดี๋ยว รอเจอกันใน ไลฟ์สดแต่งเค้กนะ ไลฟ์สดแต่งเค้กบางทีก็จะไม่ได้คุยอะไรทุกคน เพราะว่าลูกค้าเข้าลูกค้าออกลูกค้าเข้าลูกค้าออกอย่างนี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเจอกันคลิปไลฟ์สดต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ